สวัสดีครับป๋องแขนกลครับผม เสร็จไปอีกหนึ่งผลงานสำหรับรอกโซ่ดัดแปลง เป็นไฟ DC 12 โวลต์ 350 วัตต์ครับมอเตอร์ตัวนี้ ก็ลูกค้าสั่งมาไม่ได้เคลื่อนย้ายบ่อย ก็เอาแบบแรงๆเลย มันก็จะเหมาะสมกับรอก 2 ตันครับ พอดูแล้วก็จะ balance กันดี ไม่เล็กไปหรือใหญ่ไป นี่ครับ แท่นก็ แข็งแรงเลยครับผม โซ่ตรงเป๊ะ นี่ครับ ตัวนี้รอก2ตันนะรอกโซ่2ตันของญี่ปุ่น แข็งแรงครับตัวนี้รื้อออกมาแล้วรื้อออกมาเช็คระบบแล้ว ลูกค้าสั่งให้เช็คด้วย มาดูการวิ่งของเขา ครับ มาดูสวิตช์ก่อนสวิตช์นี่ก็จะเป็นสวิตช์4ปุ่มนะ จริงๆสวิตช์ตัวนี้มันก็จะมี2 4แล้วก็ขึ้นเป็น6 8อะไรก็แล้วแต่ แต่ผมก็เลือกเป็น4จะมีขึ้น up down ขึ้นลง2ปุ่มล่างนี่ก็จะเป็นสวิตช์ตัดการทำงาน คือเป็นสวิตช์ปุ่ม safety สวิตช์แล้วกันนะครับผมสามารถกดปุ่มใดปุ่มหนึ่งก็จะหยุดการทำงาน เริ่มการทดสอบกันเลย มากดปุ่ม up ก่อนครับผม โซ่ตรงไปครับผม ขึ้นตัดการทำงานปุ่มใดปุ่มหนึ่งก็ได้2ปุ่มนี้ ดาว องศาการตั้งของโซ่ผมก็จะ เป็นองศาจริงสำหรับที่แกน แกนตัวรอกเขาจะมีการ เปองศานิดนึงครับผม พอมีตัวช่วยนี้ก็ทำให้การ ทำแท่นหรือตั้งโซ่เป๊ะขึ้นครับ องศาก็จะไม่เอียงไม่คดเอียง ครับทั้งข้างบนและข้างล่างเลย เป๊ะๆรอกวิ่งก็จะไม่สะดุด ไม่บิดครับ หยุด stop ก็สองปุ่มนี้ปุ่มใดปุ่มหนึ่งได้เลย นี่ ขึ้น วิ่งแบบนุ่มๆเลย350 วัตต์ กำลังดีมากๆนี่ครับ ฝาครอบก็ครอบได้เหมือนเดิมครับ สวยงามแข็งแรงทนทานครับ ความปลอดภัย เต็มร้อยครับผมมีลูกค้าถามมาว่าความปลอดภัยขนาดไหนก็ความปลอดภัยก็ตามที่ตัวรอกมีมาตรฐานให้มาเลยครับ ระบบ safety เขามีอยู่แล้ว ผมเพียงทำแค่ดัดแปลงตัวรอกเราจะไม่ไปยุ่งระบบ safety ของตัวรอก ทำให้ระบบเขายังใช้งานได้ดีอยู่ ก็คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับผมเพราะพรุ่งนี้เตรียมส่งป๋องแขนกล สวัสดีครับ